เอออันนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนล้อทำเป็นอินโดนะครับ ไปที่ทริปผีตาโขนนะครับทุกคนเออ ครับ เป็นไง ทุกคนคิดว่ามันเฟี้ยวปะ
ขี่จากบ้านเราเนี่ยไปที่ผีตาโขนเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยโลนะครับขาไปขากลับก็อีกห้าร้อยก็ประมาณพันนะไม่รวมอย่างอื่นนะทุกคนเนี่ยคือประมาณไปแค่ไปกลับไม่รวมแวะนู่นแวะเนี่ยก็ประมาณพันแล้วครับ
เต็มระบบนะคันนี้ทำทำครบเลย อันนี้คือกะว่าจะไปถึงนะครับทริปผีตาโขนเนี่ยทริปเนี้ย
ชิวๆครับ
ชิวชิวๆนี่คือขี่ประมาณร้อยหกสิบนะครับ ของช่างมิกเนี่ยใช่ไหม
สบาย
ชิวๆคือนั่งขี่ร้อยหกสิบ จี นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ โลหะสงคราม ตัวซีเข็ดวันนั้นเขาบอกผมว่า ร้อยหกสิบ จี นะครับคันนี้ดูเอาแล้วกันทุกคนคิดว่าถึงไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะ วันนี้นะครับหลังจากทริปร้อนตับแตกนะ อันนี้เราทำอะไรอะช่างต่อ หลังจากทริปร้อนตับแตกเนี่ย
ครับ
เนี่ยเราทำอะไรครับ
เปลี่ยนล้อครับ
เราเปลี่ยนล้อเพื่อที่ว่าอะไรครับพูดมาหน่อยสิช่าง
ไปผีตาโขนครับ
เอออันนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนล้อทำเป็นอินโดนะครับ ไปที่ทริปผีตาโขนนะครับทุกคนเออ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคันนี้เราได้ทำการ modify เครื่องใหม่แล้วใช่ไหมช่างคือเรา
ครับผม
เราทำให้มันเป็นแบบว่ามันก็ยังไม่ใช่สเต็ปรถทริปร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ว่ามันก็ ค่อนข้างไปทางทริปอยู่เนาะเออคือมันไม่ไม่ได้แรงมากนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเลยให้มันเป็นสเต็ปรถทริป วี ยี่สิบ นะครับผมตอนเนี้ย ลูกลูกเล็กๆ ลูกไม่ใหญ่ชักเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าท้ายคลิปอะเดี๋ยวเราเอาเอาไปขี่เล่นให้ดูว่าเป็นไงนะครับ ก็คือตอนนี้เราได้ทำการจะเปลี่ยนล้อ จะใส่เป็นล้อแม็กนะครับทุกคน แต่ว่าเราจะเอายาง สองสองห้า สองห้าศูนย์เนี่ยเอาไปใส่นะครับ ใส่คันนี้แหละ แต่เราจะเปลี่ยนล้อแม็ก แล้วก็กะว่าเราจะเปลี่ยนท่อใหม่ด้วย เพราะว่าโอ้โหท่อคือแบบ นึกว่า super open นะเราสตาร์ทให้ฟังก่อนแล้วกัน เอ้าลืมใส่แบต เดี๋ยวทุกคนรอแป๊บเดี๋ยวเราขอใส่แบตก่อนแล้วกันไป มันก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับท่อใบนี้ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับการที่เราจะเอาไปขี่ออกทริปไปผีตาโขนนะครับ น่าจะโดนเรียกทุกด่านนะครับ ถ้าแบบนี้ถ้าเสียงแบบนี้นะ ก็ใครที่อยากได้ท่อใบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะ สเต็ปใส่ได้ประมาณห้าเก้า ห้าเก้า สี่วาล์วจนถึงประมาณ หกสี่ หกหก อะไรประมาณนี้นะครับ ใส่ได้นะ สเต็ปท่อใบนี้มาดูเดี๋ยวมาดูคอหน่อย คอเนี่ยจะออกมาสามสองไล่มาไล่มาเรื่อยๆมาออกท้ายห้าสองนะครับทุกคนท่อใบนี้ปล่อยนะ คือมันดังแรงเกินไปทุกคนขี่ไม่ไหวแล้วก็ขี่แถวบ้านนี้ก็ขี่ไม่ได้ด้วย คือขี่ก็เกรงใจเขาเพราะมันเสียงดังมากมากดังจริงนะพี่ต่อใช่ปะ
ครับผม
คือแบบว่าบิดนี่โห ไม่ไหวเลยคือแบบแสบหูจัด เสียงดังจัดดังจริงๆนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวช่างเขาก็กำลัง เปลี่ยนล้อ เดี๋ยวว่าจะใส่ล้อแม็กลองดูว่ามันจะเป็นทรงประมาณไหน แล้วน้ำหนักมันจะเยอะกว่ากันไหม ขี่เนี่ยมันจะเป็นอาการยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกัน ขอเปลี่ยนล้อดูทรงก่อนว่ามันจะเป็นประมาณไหน เผื่อเราวันหลังเราจะได้ติดฟงติดไฟอะไรอ่ะ อยากให้ทำไฟอะไรแบบไหนลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยทุกคน ใครที่ขี่สายอินโดแล้วน่าจะรู้แบบ น่าจะรู้เรื่องพวกไฟควรจะใช้ยังไงอะไรยังไงลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวรอดูว่าผีตาโขนจะเป็นยังไงนะครับ รอชมแป๊บนึง รอชมเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรก่อน แนะนำด้วยนะ ผมก็ไม่เคยทำรถสไตล์อินโดว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เปลี่ยน ล้อเป็นที่เรียบร้อย นี่ทรงไม่ที่นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ปั๊บ เป็นไง ทุกคนคิดว่ามันเฟี้ยวปะ ผมว่ามัน มันก็ค่อนข้างที่จะได้อยู่นะ ใช่ปะพี่ อันนี้คือพี่ทำอะไรครับ
ใส่ท่อครับ
ท่อใหม่ใช่ปะ
ใช่
ใบนี้ก็ปล่อยอยู่นะครับ ทุกคน ใบนี้ปล่อยอยู่ สองพันสี่ นะครับ นี่ ใบนี้ปล่อยอยู่ ลั่นๆเลย แต่ว่าคือ มันไม่ได้ไง คือเราจะ ทำรถ รถท่องเที่ยวมันก็ต้องเสียงเบาลงหน่อยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งแทนนะครับ ก็นี่เลย ท่อเลสนะ มีจำหน่ายนะครับ แต่ว่า ต้องสั่งนะครับผม แต่ว่ารอไม่นาน รอไม่นานแป๊บเดียว ไม่ถึง ไม่ถึง สี่ห้า วันได้ของนะครับทุกคน ถ้าสเปคไหนมีเลยก็ลองทักมาสอบถามได้ราคาไม่แรงนะ ใบละ สามพัน นะครับ สามพัน รวมส่งนะครับ นี่เลย ท่อสแตนเลสทั้งใบนะครับ ใบละ สามพัน นะ ถูกป่ะพี่ ถูกไหม
ถูก
ราคาถือว่าโอเคมากเลยนะครับ
สั่งได้
สั่งได้ด้วยว่าอยากได้แป๊บล้วนหรือแป๊บตะแกรงนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแป๊บตะแกรงนะครับ แป๊บตะแกรงนะจ๊ะ เดี๋ยวรอฟังเสียงนะ ผมก็อยากฟังเสียงเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ เชื่อมสวยไหม รอยเชื่อมเป็นไง โหสวยเนียนกิ๊บจ้ะ สวยเลยสวยๆเลยนะครับ ราคาไม่แพงเลทหนาด้วยเนาะ มันไม่ใช่เลทบางนะใช่ปะ เป็นเลทหนาด้วยนะครับทุกคน เป็นเลทหนาด้วย ดูเฟี้ยวๆเลย ไม่มีแบรนด์นะ ใครอยากเอาไปติดแบรนด์ตัวเองก็สามารถสั่งได้ นะครับผม เยส อันนี้เป็นคอเล็กๆนะครับ คอไม่ใหญ่มาก เพราะว่ารถเรามันไม่ได้สเต็ปใหญ่นะ สเต็ปเล็กๆ เด็กๆขี่กันดูก่อน เดี๋ยวเราสตาร์ทในฝั่งเสียง ว่าท่อมันเป็นเสียงอย่างไงนะครับผม อันนี้เป็นท่อแป๊บตะแกรงนะครับผม ฟังเสียงดู เงียบเงียบ พอได้ปะแบบนี้ขี่เข้าด่านก็น่าจะพออารมณ์มารวยได้ แต่ก็ดังอยู่นะ ถ้าว่าดังไหมดังอยู่นะ เพราะเราไม่ได้เร่งไงเนาะ นิดเดียวพอนิดเดียวพอ
ดูสิมีกระจก มีตะกร้า มีแหลกท้าย แล้วก็มีคนซ้อนท้ายด้วย ทีนี้เราก็จะพากันไปซ้อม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 ออกทริปผีตาโขนหน่อย ดูทรงรถหน่อยทุกคนว่ามันจะขี่ยากไหมอะไรไงไหม เราจะได้กลับไปแก้ตรงไหนก่อนที่เราจะไปจริงนะ เพราะว่าเราขี่ ขี่จากบ้านเราเนี่ยไปที่ผีตาโขนเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยโลนะครับ ขาไปขากลับก็อีกห้าร้อยก็ประมาณพันนะไม่รวมอย่างอื่นนะทุกคนเนี่ยคือประมาณไปแค่ไปกลับไม่รวมแวะนู่นแวะเนี่ยก็ประมาณพันแล้วครับ เอาดิครับเอาดิครับจอนเฮ้ยทำไมไม่เอาอะจอนเฮ้ยมีเด็กแว้นโครงไก่เขามาบิดรถใส่ว่ะเฮ้ยเราจะยอมได้ปะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเรื่องเดิมก่อน ก็เราจะไปเดินทางไปเป็นพันกิโลเลยนะครับทุกคนก็คือมันจะค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็เลยต้องเอามา ลองขี่เล่นดูก่อนว่า feel มันจะเป็นยังไงมันมันจะขี่เหนื่อยมากไหมนะครับ ถ้ามันเหนื่อยมากเราก็จะได้ปรับแก้รถไปก่อนนะครับ ไปดูว่ามันจะเป็นยังไงเฉย อ่า เราก็ไปเรื่อยๆแล้วกัน มา ขี่ไหลไปแล้ว แล้วไหลคันเร่งเกียร์สี่อย่างเดียวนะครับรอบตอนนี้อยู่ที่หกพัน เราอาจจะต้องได้ลงสเตอร์นะทุกคน ผมกะว่า เวลาขี่จริงให้รอบมันอยู่ประมาณหกเจ็ดพันเนี้ย ให้มันไหลๆพิ้วๆหน่อย แล้วก็กะว่าจะเอา เอาอัตราส่วนลงสักหน่อย ให้มันนิ่มกว่านี้นะทุกคน แต่กลับบ้านไปต้องไปแก้สักหน่อยนะครับให้มันแบบให้มันเบากว่านี้ให้มันอืดกว่านี้ อันนี้ยังรู้สึกว่ามันยัง มันยังมาได้เลยเนี่ย เนี่ยเออ เดี๋ยวดิเดี๋ยวคนดูบิดนะ อ่า อ่าอันนี้บิดหมดแล้ว อ่า อ่า แต่เหมือนน้ำมันมันยังไม่พอดีด้วยนะทุกคนแต่เราก็จะได้ไปจูนเก็บแหละ เดี๋ยวต้องลองขี่ดูก่อนเนี่ยแหละวันนี้เอ้ยโอ้โหเหี้ยหลุมยังใหญ่ วันนี้ถือว่าเรามาลองดู ดูทรง ใครที่ขี่อินโด อยู่ก็บอกหน่อยทุกคนว่าผมควรจะใส่ล้อแม็กหรือว่าล้อซี่ดีนะ ตอนนี้ผมใส่ล้อแม็กอยู่ผมรู้สึกว่าเวลาโดดหลุมแล้วมันแบบ มัน มันปักปักอ่ะมันแน่นๆอ่ะ <laughs> หรือไม่เราก็อาจจะต้องทำโช้คใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าท่อเราอ่ะ ดังเลยทุกคน อยากเปลี่ยนให้มันเงียบกว่านี้นะ นี่ ไม่รู้อินโดเขาออกทริปเขายืนพื้นกันที่เท่าไหร่ เนี่ยมันยังตึงอยู่เลยทุกคนดูดิ ยังรู้สึกว่ามันยังตึงอยู่เลยนะนั่งสองเนี่ย แต่ว่ารถเรามันก็มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ ไม่รู้ว่ามันยืนพื้นที่เท่าไหร่วะไมค์เรามันก็ไม่ขึ้นนะทุกคน ที่ขี่เมื่อกี้ได้ประมาณร้อยจีมั้ง แต่เราต้องทำให้รถมันพิ้วกว่านี้นะ อันนี้ผมยังรู้สึกว่ามันยังแบบ มันยังตึงไปอะ กลัวมันจะไปกลับไม่ถึงพันโลดิ กลัวไปบิดกับเขาดิเวลาไปเจอคนอื่นเนี่ยไปนั่งแช่ใส่กันนะดิ วันนี้คือเราจะไปกันที่ ภูทอก บึงกาฬนะครับผม
นี่ทุกคนที่เราไม่ได้ถ่ายคลิป เนี่ยก็เพราะนี่ด้วยนะครับ เมื่อกี้ฝนตกนะ <laughs> พากันขี่ตากฝนมานิดหน่อย แล้วก็ ดูนี่ กล้องก็ขากล้องหักไปเป็นที่เรียบร้อย เก็บตอนฝนจะตกนะ ไม่รู้เปิดติดไหมเนี่ยเดี๋ยวทดสอบก่อน คร่าวๆรถเราเนี่ยเป็นสเต็ปประมาณเล็กๆเนาะ อันนี้ถือว่าขี่วอร์มๆผมคิดว่ามันน่าจะยังตึงๆไปนิดนึง ต้องลงสเตอร์แล้วฟันนะ ยังไม่โอเค ยังไม่ค่อยชอบ feel เท่าไหร่ มันตึงไปนะ มันนั่งสองมันก็ค่อนข้างไปได้อยู่ ก็อันนี้เป็นรถของ ช่างมิกละเมอนะครับ มิกของบ้านเราหลวง ช่างมิก คันนี้เป็นสเต็ปอะไรครับช่างมิกมารีวิวหน่อยสิ
เอ้ยห้าสามชักสามครับ
โอ้ยห้าสามเรือนสามสี่นะครับทุกคน
สามสองเว้ย
คันนี้ลูกโตอยู่ลูกโตโมเต็ม แต่ว่าคือเขาไม่อยากบอกเท่าไหร่ บอกไปเดี๋ยวไม่เชื่อกันนะ
ห้าสามครึ่ง
ลูกโตลูกโต ก็นี่เต็มระบบนะคันนี้ทำทำครบเลย อันนี้คือกะว่าจะไปถึงไหมครับทริปผีตาโขนเนี่ยทริปเนี้ย
ชิวๆครับ ชิวๆ
ชิวๆนี่คือขี่ประมาณร้อยหกสิบนะครับ ของช่างมิกเนี่ยใช่ไหม
สบายครับ
ชิวๆคือนั่งขี่ร้อยหกสิบ จี นะครับ อืม ก็คิดว่าน่าจะถึง
ถึง
เออแต่ว่าเดี๋ยววันนี้กลับไปแก้รถก่อนรถยังไม่โอเคใช่ไหม
ครับ น่าจะวาวชน
เออแล้วคันนี้ล่ะครับบัง คันนี้สเต็ปห้าเจ็ด
ห้าสิบมิลครับ
ใช่ไหม ห้าเจ็ดชักเดิมใช่ไหม
ห้าสิบมิลครับ
อืมเนี่ยแหละทำไมสเต็ปใหญ่แล้วเขาบอกว่าสเต็ปเล็กกันวะเนี่ย ผมงงว่ะ
ห้าสิบมิลพี่ห้าสิบมิล
คันนี้ เอาดีๆห้าห้าสามหรือห้าเจ็ดนะ
ห้าสิบมิลครับ
อืม ไม่ใช่ละ อันนี้ก็คือกะว่าจะไปถึงไหมหรือว่าจะทำเครื่องอื่นอยู่
ทำเครื่องอื่นครับ
ถ้าดูทรงจากวันนี้น่าจะน่าจะทานเพื่อนไหมครับ
ไม่ทันพี่
น่าจะเหนื่อยใช่ไหมครับ
เหนื่อยเหนื่อยพี่
เดี๋ยวเขาน่าจะขึ้นเครื่องอื่นนะครับ อันนี้บางปอย รถของช่างบางปอยนนสมบูรณ์ เอย
ทำ
เออว่ะ
ทำสมบูรณ์
รถของช่างบางปอยคำสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นสเต็ปนี่นี่เปลือยมาด้วย ดูดูมาดูมาดูเครื่องไหนดูเครื่องไหน
ตัวบักใหญ่เนาะ
นี่ท่ออย่างใหญ่แล้วบอกลูกเดิมแคมครับผมดูเอาละกันนะนี่ อันนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแรงของ เสี่ยขอนแก่นนะครับ อันนี้ของช่างเดชบ้านโนนช่างเดชบ้านแหดนะครับเนี่ย มาดูทุกคนประมาณนี้ อันนี้ก็ลูกโตเหมือนกันโมเต็มแต่ว่าลูกหลวมแล้ว เพราะว่าล่าสุด โดนห้าเก้าเราแซงปุ๊บ ลูกติดเลยครับผมก็ตามนั้นแหละ โดนสวนปุ๊บลมเข้าลูกติดเลย ส่วนคันนี้นะครับ โลหะสงคราม ตัวซีเข็ดโลหะสงครามจากญี่ปุ่นกับเยอรมันนะครับวันนี้ <laughs> อันนี้สเต็ปอะไรนะห้าเก้า ฮะ นี่ฮะนี่อันนี้เขาบอกตรงๆนะครับอันนี้ห้าเจ็ดชักเดิมจริง เอา สรุปสรุปลูกไหนครับเนี่ย อันนี้เป็นโลหะสงครามเสียดงบังนะครับ อันนี้คือเสียดงบังบึงการเขาขี่กันประมาณอย่างนี้นะครับ ดูเอาแล้วกัน นี่ท่อลีดด้วยนะครับมือนี่ เปลือยด้วยคือไล่เบา แล้วดูลูกปืนมาโผล่ออกมาด้วยนะ <laughs> ของแท้ว่ะมันเลยในช่างเวก อ๋อเอาลูกปืนมาลองไว้ใช่ไหม คันนี้วิ่งอยู่ประมาณกี่จีนะ โอ้ยโกหกนะครับวันนั้นเขาบอกผมว่า ร้อยหกสิบ จี นะครับคันนี้ดูเอาแล้วกันทุกคนคิดว่าถึงไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นการซ้อมเบาๆนะครับ เดี๋ยว เราดูก่อนว่าถึงบ้านเราจะไป modify อะไรกับรถเราเพิ่ม เราต้องดูก่อนว่ามัน มันยังไงวะเดี๋ยวขากลับนี้เดี๋ยวลองขี่ขี่ดู ผมว่ามันยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ต้องจูนใหม่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาสักคนละคันนะนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ เห็นไหม ซี ที เนี่ยโคตรเฟี้ยว ออกทริปได้เลยแต่มันขี่ได้คนเดียวนี่ใช่ไหม ใช่ไหมขี่ได้คนเดียวนะ คือเสียดายว่ะจบแล้วนี่แหละขี่ร้อยยี่สิบห้าเก่าๆกลางๆแล้วแหละโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยว ค่อย หาซ้อมใหม่แล้วกันเนาะเมื่อเช้านี่ฝนตกนัดกันไว้ก็เงียบกิ๊บไปหมดเลยนะครับแต่ละแต่ละองค์โอเคบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ